พักนี้โอ้โหกวาดรายได้ไป ตั้งแต่ต้นปีอะเอาง่ายๆ
ทำงานวันละ 48 ชั่วโมงค่ะ
เดือนเดียวหนูรับงานอีเวนต์แบบบานมาก
ทุกวัน
เจอกันทุกวัน
งงมากเลยนะ
เออ
15 วันได้6งานได้ค่ะแต่ว่ามันเป็นเหมือนช่วงเขาเรียกว่าเปิดศักราชเนาะที่คนจะเขาเรียกว่าเปิดตัวสินค้าหรือว่าเปิดตัวแคมเปญหรืออะไรต่างๆอย่างนี้ด้วยอะค่ะมันแปลว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะก็เลยมีงานค่อนข้างเยอะสำหรับช่วง
ใช่ เออ เออ โอ้ย
ยังไม่สิ้นเดือน
นี้
ยังไม่สิ้นเดือนมกราเลยนะ
มกราเลยนะคะคุณ
แต่วันนี้สิ้นเดือนแล้วนะ
ค่ะ
เออกวาดไปแล้วกวาดไป 15 วันใช่ไหมที่ผ่านมา
หมายถึงว่า1 เดือนที่ผ่านมา
15 งาน
ไม่
15 งาน
คือลองนับดูแล้วแบบใน15วันเบลมีอีเวนต์6งานซึ่งแบบปกติแล้วเราเจอกันเดือนละครั้ง 2เดือนครั้งอะไรอย่างเงี้ย
6งาน เออ เออ
อันนี้คือความตั้งใจของหนูเหรอที่แบบเริ่มต้นต้องแบบ
ไม่ได้ตั้งใจค่ะเป็นทั้งลูกค้าค่ะก็คือมีทั้งเปิดตัวพรีเซนเตอร์ด้วย2ตัวแล้วก็มีหุ่นมาดามทุสโซค่ะที่
ไม่ตั้งใจ เออ เออ
เพิ่งไอ้นี่ไปแล้วก็มีแบบของหลายๆแบรนด์
อย่างนี้คือ100 ล้านก็ไม่ไกลเกินเอื้อมในเดือนเดียวสิคุณ
โอ๊
เออ
เว้ย
ย
ใช่ไหม
ร้อยล้านไม่ไกลเกินเอื้อม
ไม่บางอันมันก็เป็นโควต้าของ
ปีที่แล้วเหรอ
เขาเรียกว่าของสินค้าที่เราจะแบบต้องมาอีเวนต์อยู่
อ๋อ
กี่ตัว
แล้วพรุ่ง
แล้ว
คะปีนี้วางไว้กี่ตัวคะ
ไม่วางค่ะ
สัก 50ถึงไหมคะ
ช่วยกันนับเอาละกัน
พี่เบลแล้วพรุ่งนี้เริ่มต้นเดือนกุมภาแล้วยังมีเยอะแน่นกว่าเดิมอีกไหม
พรุ่งนี้ก็มีอีเวนต์ค่ะ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ ก็คือเป็นอีเวนต์เปิดตัวเอ้ยเปิดช็อปค่ะ Men Boutique ค่ะซึ่งจะได้แบบมีนักแสดงจากต่างประเทศมาเซอร์ไพรส์
อ่า
โอ้
ด้วย
ได้กระทบไหล่
อ่ะ
คนดังอีกแล้วเหรอ
กระทบ อะไรคนดัง
ใช่ค่ะ แต่ว่าคือเหมือนเขายังไม่ให้บอกว่าเป็นใครแต่ว่าเป็นคนที่เบลอะเหมือนจะเคยร่วมงานมาด้วยแล้วแล้วเคยเกือบได้เจอแต่ว่ายังไม่ได้เจอพรุ่งนี้ก็จะได้เจอ
อ๋อเป็นเซอร์ไพรส์ อันนี้เราเป็นไทยในฐานะเจ้าบ้านเหรอครับ
ใช่ค่ะในฐานะ
แต่มา ambassador
Ambassador ค่ะ ค่ะ
พี่บิวรู้พี่เบลรู้สึกถึงความปังของตัวเองในการเริ่มต้นปีของตัวเอง
พี่เบล
ปีมังกร
เอ่ม
โอ้โหปัง
กลิ่นความปังกลิ่นความปัง
อ๋อ ก็ดีนะคะ <laughs> ก็ดีค่ะ
<laughs>
คือแบบเหมือนเบลไม่ค่อยได้มาแบบข้างนอกอย่างเงี้ยบ่อยๆ
เออ
ตอนที่ถ่ายละครหรือว่าถ่ายหนังอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าช่วงเนี้ยไม่ได้มีงานแสดงก็เลยได้มาเจอทุกๆคนแบบบ่อยมากขึ้นอะไรอย่างงี้แต่ว่าเดี๋ยวอีกสักแบบ2เดือน3เดือนก็เดี๋ยวจะกลับสู่โหมดเดิมแล้วค่ะ
ใช่
แต่หลายคนบอกว่าที่เบลตั้งใจกวาดอีเวนต์เพราะว่าจะเตรียมตัวไปแบบทำโปรเจกต์ที่ต่างประเทศอันนี้เกี่ยวด้วยไหม
คือไม่ได้ประกวาดอีเวนต์หรอกอันนี้เบลไม่ได้เป็นคนแบบวางอะไร
แฟนแฟน
เออ
แผนพวกนี้เอาไว้ค่ะแต่ว่ามันคือเป็นช่วงเวลาที่แบบมีแบบติดกันเยอะๆพอดีค่ะ
เออ
แล้ว
แต่ว่าก็อาจจะมีโปรเจกต์กับต่างประเทศด้วยค่ะที่คุยอยู่
ว่าอ๋อตกใจเว้ย
อะไรอ่ะ
ลูกโป่งลอยมา
ลูกโป่งลอยกระโดด แล้วโปรเจกต์กับต่างประเทศอันนี้มีวางไว้เดือนไหนอ่ะ
มีวางไว้หรือยัง
อืมเดือนหน้ามีไป
อ๋อเดือนหน้า
อิตาลีค่ะไปมิลาน
อืม
อ่า
ค่ะใช่ไปดูแฟชั่นโชว์ของ FENDI ค่ะแล้วก็
อันนี้ ไปนานขนาดไหนครับหรือว่าไป
ประมาณสัก10วันได้ค่ะ
อ๋อ
ก็แสดงว่าจะได้เห็นลุคจาก FENDI กับเบลล่า
ใช่ ใช่ค่ะที่ไปดูแฟชั่นโชว์
เตรียมไปกี่ลุคครับที่มิลานนะครับ
เยอะมากเลยค่ะเพราะว่ามีไปถ่ายแบบก่อนด้วยไปถ่ายแบบที่โรมก่อนแล้วก็ไปมิลานไปดูแฟชั่นโชว์
เออ
จะมีสร้างความว้าวซ่าให้กับชุดที่หลายๆคนต้องเห็นไหม
ดิฉันจะพยายามเต็มที่ให้มาก
ดิฉัน
ดิฉันกดดันไหมครับ
ที่สุดค่ะ
ดิฉันกดดันไหมคะ
คุณเบล
คือก็ต้องเตรียมตัวเยอะอะค่ะ
เออเออเออ
ต้องทำการบ้านค่อนข้างเยอะเรื่องของลุคเรื่องของอะไร แต่ว่าพอดีแบบเหมือนเราไปถ่ายแบบด้วย เราก็จะมีพี่ๆสไตลิสต์ที่เขาเชี่ยวชาญแบบช่วยดูให้เราช่วยแนะนำให้เราด้วย
เออแต่ยิบ
10 ชุดนี่เคาะเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ10 กว่าชุด
fitting เรียบร้อยค่ะ
เลิศเกิ
เออ
น
กลัวไหมกลัวไหม
กลัวไหม
กลัวเพราะว่ามันต้องมีความกดดันมีการเปรียบเทียบนู่นนี่อะไร
เออเออ
โซเชียลมันต้องมีพูดถึงอยู่แล้ว
กลัวไหมหรือว่าตั้ง รับมือไว้ไหมเบล
มันเป็นเรื่องปกติแต่ว่าเราก็คือเต็มที่ในส่วนของเราค่ะ
เออ เออ
เราจะต้องแบบไม่ทำให้ตัวเองผิดหวัง
เออ
เออ
เราการันตีความสวยห้องไหมคะ
สวยโฮงสวยโฮง
มาจากห้องนะ
เออมันห้องไหม
ให้คนอื่นพูด
แต่รู้จักใช่ไหมคำว่าโฮ่งอ่ะ
แต่พยายามค่ะ
รู้จักห้องไหม
รู้จัก
เออแต่มันจะปังมันจะแบบนี้ใช่ไหม
ขอให้เป็นอย่างนั้นละกันค่ะเอาใจ
เออ
เออ
ช่วยด้วยค่ะ
แต่เขาบอกว่าทำ เรื่องงานปีเนี้ยแต่เปิดต้นปีมากินความปังมันรวดเพราะว่าเรามูถึงทำ
ร้อนมาก
เออ
ถึง
โอ้ยเหรอ
ของมันถึงอย่างเงี้ย
เออของมันถึง
<laughs> ก็แซวก็ว่ากันไป
เออแต่ก็ทำไง
แล้วคิดว่า
ก็มี
เออ
ทำตามปกติแบบทำทั้งทำบุญทั้งอะไร
ส่วนตัวเบลคิดว่ามูมันช่วยได้เยอะไหม
เออ
คิดว่ามูช่วยได้เยอะ
ช่วยได้เยอะไหมเหรออันนี้เบลก็ตอบไม่ได้มันเป็นอะไรที่มันแบบเขาเรียกว่ามันวัดไม่ได้อะเนาะเออแต่ว่าคือการที่เราทำบุญหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเราทำเพื่อแบบเหมือนความสบายใจหรือแบบเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะมันก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวเราเองถ้าเราแบบมูอย่างเดียวไม่ทำงานมันจะปังได้ยังไงอะไรอย่าง
เออเออ เออ เออ เออ
ถ้าเห็นละ
เงี้ย
เคยคิดไหมว่าจะเป็นผลบุญขอจากเจ้าแม่กฐินปีที่แล้วของคุณที่แบบเดินสายทำกฐินเยอะอย่างเงี้
เออเขา
อ๋อค่ะก็ถ้าใช่ก็ขอบพระคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ย
สาธุ
ค่ะ
เออยกมือไหว้
สาธุนะคะ
สาธุค่ะ
แต่เห็นล่าสุดที่พาคุณแม่ไปขึ้นอะไรเนี่ยใช่
ขึ้นภูทอก
ก็
อันนี้ไม่ได้ไปบนอะไรใช่ไหมเบล
ไม่ได้บนเลยค่ะ
หรือว่ามีแบบขออะไรไว้อ๋อแม่อยากไป
แค่คุณแม่เขาอยากไป
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ได้ขออะไรเลยขออย่างเดียวคือขอให้ขึ้นไปถึง
อ่า อ่า
อ๋อ
ขอไว้แค่นั้นค่ะ
แล้วคุณแม่ก็แข็งแรงมาก
แล้วแม่เราก็เก่งมากเออ
ใช่แม่เก่งมาก
เออ
อันนี้คือแบบเป็นความภาคภูมิใจก็เลยเหมือนพยายามพาคุณแม่เที่ยวเยอะๆตอนที่ยังเดินไหวอะเขาอยากไปไหนก็แบบพาเขาไปอย่างเงี้ย
เออ แต่ส่วนใหญ่แม่จะพาแบบอยากพาเบลให้เบลพาไปทำบุญมากกว่าปะ
ใช่แม่จะชอบเป็น feel นั้นหรือไม่ก็แบบ adventure นิดๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไหวค่ะ
หรือว่าเขาเห็นเราปังเขาถึงว่าอยากไปด้วยที่ไหนรู้ว่าดีก็ไปอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่ไม่ค่ะแม่เขาจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบสาย simple เออ
แต่แค่ขออย่างเดียวไม่มีการมูเอ้ยไม่มีการแบบบนอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
บนบาน
ใช่ไม่เคยบนค่ะ
มีแผนทำบุญใหญ่อะไรไหมปีนี้
ส่วนว่า
แพลนทำบุญใหญ่ เดี๋ยวจะมีโอกาสได้ไปอินเดียไปพุทธคยาอีกครั้งค่ะ
อันนี้คือความตั้งใจไหมว่าต้องไปทุกปีอะไรอย่าง
เออไม่ได้ตั้งใจแบบขนาดนั้นแต่ว่าเออมีโอกาสมากกว่าค่ะก็คือมัน
อันนี้คือแสวงบุญเต็มที่เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เบลมีทริคขอพรให้ชีวิตมันปังอย่างมีทริคไหมคะแนะนำพ่อสายมูหน่อยสิคะ
ทริคขอพร โอ้โฮ
โอ้โหแล้ว
อยากทำร้อย
อยากตามรอยความปัง
อืม
ต้อง
ต้อง
ต้องเอาเป็นว่า เราต้องคิดดีทำดีด้วยอ่ะเราไม่ใช่ว่าขออย่าง
เออ
จบละ
เดียว
ได้ละ
เราไม่ใช่ว่าแบบเหมือนไปขออย่างเดียวแบบไม่ใช่ว่าอยากได้อย่างเดียวแต่ว่าคือถ้าได้มาเราจะทำอะไรตอบแทนบ้างเช่นสมมุตินะคะเราจะช่วยเหลือสังคมเราจะเหมือนช่วยเหลือผู้คนหรือว่าเราจะแบบตอบแทนความด
เออ
เจมตั้งใจฟังีว่า
ทำสมมติอะขอให้ละครเรื่องนี้ปังเพื่อให้แบบเศรษฐกิจประเทศเราดีให้คนมาท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบเป็นขอเป็น
อ่า
feel นั้นมากกว่า
อ๋อ